สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าผู้สนับสนุนหลักฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันปี 2014 อย่างเป็นทางการ ผ่านพ้นไปอีก 1 เดือนแล้วสำหรับการแข่งขันศึกยามาฮ่าลีกวัน 2014 ซึ่งในเดือนเมษายนอันร้อนระอุที่ผ่านมา ทุกสโมสรต่างลงฟาดแข้งและก็ห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ผู้ที่เหมาะสมจะครองรางวัล Yamaha Player and Coach of the Month ย่อมจะมีได้เพียงคนเดียวเท่านั้น เริ่มกันจากตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมหรือ Player of the Month ตลอดทั้งเดือนเมษายนที่ผ่านมา คนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงที่สุดก็คือ วิลเลียม แมคโค มิดฟิลด์ชาวสโลวาเกีย ผู้มีผมสีทองเป็นเอกลักษณ์จากทีมอ่างทอง FC นั่นเอง ที่ได้คะแนนโหวตจากคณะกรรมการให้รับรางวัลนี้ ไปชนิดเฉือนคู่แข่งรายอื่นอย่างฉิวเฉียด โดยตลอดทั้งเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้น ยอดกองกลางรายนี้ได้โชว์ฟอร์มเทพ ช่วยให้ต้นสังกัดผงาดขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในศึกยามาฮ่าลีกวัน เริ่มจากเกมแรกในวันที่ 6 เมษายน วิลเลียมแมคโคเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญ เมื่อช่วยซัด 2 ประตู จากชัยชนะถล่มทลายที่มีต่อขอนแก่น FC ถึง 5-1 จากนั้นในเกมวันที่ 19 เมษายน ทั้งโลกก็ได้เป็นประจักษ์พยานกับความมหัศจรรย์ของนักเตะรายนี้ เมื่อแมคโคจัดการไขว้ยิงมุมแคบใส่ทีม BBCU FC จนเว็บไซต์ต่างชาติยกให้เป็นหนึ่งในลูกยิงสุดสวย เรียกเสียงฮือฮาไปทั่วทั้งโลกออนไลน์ และสรุปยอดรวมประตูในเดือนเมษายนไว้ที่ 3 ลูกด้วยกัน ส่วนตำแหน่งโค้ชออฟเดอะมันก็เป็นที่แน่นอนว่าต้องยกให้กับโค้ชปั้มวรวรรณชิตาวินิตเฮดโค้ชมือดีผู้ปลุกปั้นให้อ่างทอง FC ผงาดขึ้นนำเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้ ด้วยผลงานดีที่สุดในบรรดา 18 ทีมยามาฮ่าลีกวัน ชนะ 2 เสมอ 1 และไม่แพ้ให้กับทีมใดเลย จนบรรดาคณะกรรมการเทใจเลือกให้เป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุด โดยอ่างทองออกสตาร์ทเดือนเมษายนด้วยการเปิดบ้านถล่มผู้มาเยือน เดอะทีเล็กซ์ขอนแก่น FC ไปแบบไม่ไว้หน้า 5-1 ก่อนจะหยุดพักยาวช่วงสงกรานต์และกลับมาฟาดแข่งกันใหม่ อ่างทองก็ยังคงรักษาความยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ด้วยการบุกไปชนะ BBCU FC 2-0 ชนิดได้ใจแฟนบอล ก่อนจะปิดท้ายด้วยการเปิดบ้านเสมอกับตราด FC ไป 0-0 แซงหน้านครราชสีมามาสด้า FC ขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางได้อย่างสง่าผ่าเผย ทั้งๆที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจาก AIS League เป็นปีแรก กึ๋นและมันสมองของโค้ชปั้มวรวรรณชิตาวนิชจึงคู่ควรแก่การยกย่องด้วยประการทั้งปวง นี่คือ 2 สุดยอดฝีมือจาก 1 ทีม ทั้งวิลเลียมแมคโคและวรวรรณชิตาวนิชเจ้าของตำแหน่ง Player of the Month และ Coach of the Month ในศึกยามาฮ่าลีกวัน 2014 ประจำเดือนเมษายน เดือนหน้าพฤษภาคม ใครจะขึ้นมาครองรางวัลนี้ต้องคอยติดตามกันครับ สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าผู้สนับสนุนหลักฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันปี 2014 อย่างเป็นทางการ